หอนหอนมากเลยนี่ก็จะเป็นข้าวห้นนองเอง นี่เป็นเข้าให้น้องเองเด้อบรรยากาศโคตรหอนเลยทานสม,มัยไปให้โคตรหอนเลยโคตรหอนเลยทานสม,มัยบึงทางฟ้ามีแต่เมฆ และแดดโอบรรยากาศโคตรงามทานชมเลยเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศเขาเนาะเขาให้เขาให้นองเองบรรยากาศโคตรหอนเลยอย่างเมื่อกี้หนึ่งโมงหอนเจ็บหัวเนี่ยก็เป็นบรรยากาศให้ให้นองเดอ้อ เสิร์นโมดสกุสกุนมาเข้าสู่ซองบักเอ็มสินเคยนะ